ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของพ่อลีนะคะ พ่อรี.โค้ง2นะคะ เพิ่นมั่นใจล่างหางเดียวนะคะ มั่นใจล่างหางเดียว พ่อเมามาทักว่าพ่อลีจะถูกเลขข้างล่างนะคะนนทิยาถามของใจนะคะ ว่ามั่นใจข้างล่างหางเดียวโตได้ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
ทองลี่ ทองลี่บ่มีเลขหนึ่ง
คันความเป็นจริงพอลี่อันนี้หนูตั้งกล้องอยู่เด้อถ้าความเป็นจริงมื้อนี้มันเป็นวันที่16มื้อนี้มันต้องออกเลขเด้เลขมันออกมื้อนี้เด้ แต่ว่ามันบ่ออกเนาะเป็นวันครู
ครับ
มันจะออกมื้ออื่น แล้วเมื่อคืนนี่พอลี่ฝันเป็นตาได้ ฉลองกินปลาเผาบ่มื้ออื่น
เว้าเรื่องฝันดี
บ่ค่ะ
ฝันก็ยังของมีเสน่ห์นะ
บ่ค่ะ ผู้ใดล่ะมามักอ่ะ
ฝันมามีข้าวเม็ดหนึ่งอยู่ในลูกแก้วตัวนี้
ค่ะ
ยาวบัดนี้อยู่ๆมันก็ กระโดดดองออกมา
อืม คือออกมาได้พ่อ
คือจัง เพราะว่าอยู่คือจังอยู่ทั้งหินทั้งภูทั้งหยังนี่ล่ะ
ค่ะ
ออกพ่อออกมาฮอดแล้วเอื้อนพ่อพ่อ
อืมเว้าได้อีก
เอื้อนใส่วันนี้เอื้อนว่าพ่อ
อืม
ไม่ว่าเอา คือวางสั่นซะนี่
จ้ะ
บัดสิย่างไป บัดว่าพ่อเอาจากไปน้ำตีเลยวางขี่ขึ้นเราเลยเว้าขึ้นมาจากไปมาเนาะก็เลยจับเอา ข้างใส่ซึ่ง คืออุ้มเล็กหน่อยแต่ว่าข้างใส่แขนอยู่ของนี่จริง
ค่ะ
ว่าป้าสิกันไปพาไป
อืม
บัดนี้ มีผู้หญิงผู้หนึ่ง แล่นนำมาว่าอย่าเอาลูกหนูไปว่างี้แหม
อืม
ห่วย บัดนี้แม่บ้านเลยได้ยินเอ้า มันไปมีหยังกันติ <laughs> จนมีลูกมีเต้ามันมาล้างแค่นี้เอาไปมาผู้หญิงสองคนสิมาญาติเอาเม็ดเขาเม็ดเดียวนี่
อืม อืม
นี่ละไอ้ที่ฝัน
ตีว่าจั่งใดบัดนี้พ่อ
ตี41ครับ
ตี 41
กับ 91เพราะว่ามันเขาเม็ดเดียวอยู่นำผู้เฒ่า
อื
ตีเขาโกเจ้าของคักปานนั้นเนาะ
ม <laughs> อันห
คักบ่
นูตั้งกล้องบ่ทันเนาะว่าหันหนูบ่ได้ตั้งกล้องเมื่อตะกี้นี่ พ่อเมามากินข้าวนำเนาะ
ครับ
หนูก็เลยถามว่าพ่อเมามื้ออื่นสิถูกเลขบ่ เพิ่นก็ว่าถูกเนาะ
แม่นอยู่
หนูก็เลยถามเพิ่นว่าเลขพ่อลีสิเข้าบนรึล่างเพิ่นว่าเลขพ่อลีเข้าล่างเนาะ
ครับ
เพิ่นเว้าจั่งซั้นเดะเนาะ
ครับ
เราบ่ได้ตั้งกล้องเนาะ
บ่ได้ตั้งกล้องบ่ทัน
เพิ่นว่าเลขพ่อลีสิเข้าล่างหนูก็เลยว่าถามว่าเลขพ่อบุญนำเข้าบ่เข้าบนเพิ่นว่า แต่ว่าพ่อลีมั่นใจล่างนี่มั่นใจตัวใดค่ะ
ล่างนี่
จ้ะ
มั่นใจ41ครับ
อืมมั่นใจล่าง41
ครับ
แล้วสิ คือมั่นใจ41แล้วถ้าหนูจำบ่ผิดตั้งแต่ตอนที่หนูสัมภาษณ์ไป
มันเป็นเลขกระซิบ
พ่อให้ 85แม่นบ่
เป็นเลขกระซิบครับ
อ๋อเลขกระซิบ
เพราะว่าเลขกระซิบมาบอกสองเสียตัวเดียวกัน มาบอกสองมือติดกันเลย ก็สิคิดว่าแม่น14ทั้งล่าง
อืม อืม
โอ้พอหลอนกับเขากล้องน้ำเลยถือหมดนี่
41มั่นใจ41ล่าง
ครับมั่นใจ41เพราะว่าแต่เก่าเพิ่นมาบอกแค่
เอาพ่ออั่นไปหาสลากกินแบ่งได้บ่เลขกระซิบนี่
ได้บ่ตุ้ยต้องผู้พุ่นเพิ่นผู้ถือบ่รู้นำซื้อซื้อให้เรา4-5ใบนะ
เพิ่นคือว่าอั่น เพิ่นเข้าไปซื้อไสเพิ่นว่าเลขติดหนึ่งเขาอั้นเขาบ่รับบ่ แม่ตุ้ย
เบิ่งในคลิป
แม่ตุ้ยว่าบ่ได้ดิ เลขติดหนึ่งเขาบ่รับเลยว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อไส
มีคนเว้าเพิ่นฟังติ
อืม
นั่นเขาอยู่หมอนี่ก็ได้ตัว
พอลี่มั่นใจล่าง
ครับ
โค้งสองเด้อพี่น้อง ความเป็นจริงเลขมันออกมื้อนี้เด้ มันบ่ออกมันไปออกมื้ออื่นวันที่ไปออกวันที่17มั่นใจ41ล่าง
อ๋อ ซึ่งมั่นใจว่าหนึ่งต้องมีอยู่ล่างพร้อม
บ่ค่ะ
ครับ
ที่หนูถามแบบนี้เพราะเป็นหยังคืออยากถามเป็นหยังคืออยากตั้งกล้อง เพราะว่าก่อน ตอนนั่งกินข้าวอยู่ถามพ่อเมาพ่อเมาเลาสิเป็นคนพิเศษ
อืม
เพิ่นสิมีองค์ในโตเพิ่นหนูถามว่าพ่อเมานั่งอยู่นี่ พ่อลีสิถูกเลขบ่มื้ออื่นเพิ่นว่าถูก แล้วพ่อบุญนำถูกบ่ถูก
อืม
พ่อลีเลขพ่อลีสิถูกบนหรือถูกล่างเพิ่นเลยบอกว่าสิถูกล่าง เลขพ่อบุญนำถูกบ่ถูกถูกบน หนูก็เลยสิถามทีละคนเอาคนละคลิป
อืม
แล้วพ่อลีมั่นใจล่างนี่มั่นใจตัวใดเป็นตา FC ทุ่มนำเนี่ย เพราะว่าหนูลงไปคลิปแรกๆมันเป็น 8มั่นใจ41แม่นบ่ค่ะ
มั่นใจเลขกระซิบครับ ครับ
อันนี้โค้งสองนี่ให้41หางเดียวแม่นบ่
ครับครับ
บ่ได้ลงทุนอันโตตรงเลยบ่กลับบ่พ่อ
ก็ซื้อตัวตรงนี่แหละครับ
พี่น้อง
41 เลย
ที่ถามแบบนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าถามพ่อเมาพ่อเมาแล้วบอกว่าพอลี่สิเลขพอลี่สิโชคดีมื้ออื่นสิถือเลขล่างเพิ่นว่า ก็เลยถามเอาแบบหางเดียวเลยพี่น้อง อันนี้เป็นโค้งสองเด้อนี่ค่ะโค้งสองแล้วสิบ่ถามอีกแล้วคันสิถามอีกก็คือสิสัมภาษณ์อีกคือเป็นงวดต่อไปงวดนี้คลิปสุดท้ายแล้วเพิ่นว่าเพิ่นมัก41ล่าง ที่เพิ่น
มัก 41ล่าง
มากระซิบนี่หนูรู้สึกว่าเพิ่นกระซิบมันมี3ตัวกับ2ตัวแม่นบ่
ครับกระซิบว่าไอ้175
175
175แล้วบัดทีสิ้นเสียงบอกว่า41
เลขกระซิบมันมี1
บอกสองมือติดกันเลย
มี175
ครับ
กับ41
ครับ เลย
พ่อเลยมั่นใจว่า41เป็นล่าง
มั่นใจ41ว่าเป็นลาง
เลขกระซิบ ก็เลยบ่อยากเอาหลายตัวเพราะว่าเลขข้างล่างมันจะมีแค่ สองตัวเนาะ
ครับครับ
พ่อเมานี่เราเป็นคนมีเส้นถ้าสิเว้าตามความจริงในหลักอันนี้คล้ายๆว่าเฮาดูหมอน่ะเนาะ คือเฮาดูหมอคือให้เพิ่นดูหมอให้น่ะนะหนูเลยว่าพอลี่สิเลขสิเข้าบ่พอลี่สิถูกเลขบ่เพิ่นว่าถูกเพิ่นสิถูกบนหรือถูกล่างเพิ่นว่าถูกล่างก็หนูสิมาเขียวเอาแค่หางเดียว
มัน
สรุปว่าพอลี่ก็ยังมักเลขล่างมัก41หางเดียวเด้อพี่น้องเลขกระซิบนี่เพิ่นมากระซิบสองมือซ้อนแม่นบ่พอถ้าหนูจำบ่ผิด
ห่วย ครับครับ
เพิ่นเว้า175แม่นบ่
แม่นครับ
เพิ่นเว้าสองรอบ แต่สองมือเนาะ
แต่ ครับบัดสิสิ้นเสียงนี่บอกว่า
อื
41ก็เลยมั่นใจว่า
ม
สิเป็นเลขล่างหลายกว่า
อ๋อเลยมั่นใจ41ล่าง
ครับ
เอาสรุปว่าแม่ตุ้ยไปหาลอตเตอรี่นี้ได้จักใบ
ได้4-5ใบนะครับยังได้ใบไหนยังบ่
ได้อยู่แม่นบ่41
41มันได้ไปบุญได้ไปตุ้ย น่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเบิ่งในอั่นไปซื้อเอกชนเพิ่นว่าเขาบ่รับ
เขาบ่รับว่าเออได้ยินว่าซั่นน่ะ
ติดหนึ่งเขาบ่รับ แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมันต้องซื้อ
แต่หม้องอื่นสิเป็นคือจั่งบ้านคำเหมือนแก้วบ่รู้
ต่องวดหรือไปซื้อในเป๋าตังอ่ะพ่อ
บ่หม้องอื่นก็อาจสิบ่เป็นคือจั่งคำเหมือนแก้วดอก อันนี้เฉพาะหม้องบ้านเราซื่อ
บ้านเฮาเขาบ่รับ
ครับ
เลขติดหนึ่งบนหรือล่างเขาบ่รับ
แม่นครับ
เอาเขาคือสิฮู้ว่าเลขสิออกตัวใด
ก็บ่รู้คือกันแหล้ว
บ่มีดอก เขาอีหมอนนี่รถรับหมด
อืมน่ะพ่อเราว่ารับอยู่เอกชนน่ะ
อืม
เพิ่นซื้ออันนั้น พอเต็ม
รับ
อ๋อรับแต่จ่ายครึ่งเดียว
รับอยู่เออใช่
บัดยามมันถือบัดจ่ายครึ่งเดียวบัดยามมันบ่ถือคือบ่เอาเงินนำเฮาครึ่งเดียวเนี่ยเนาะ
เออ
ฝากบอกเจ้ามือเด้อพี่น้อง
เพิ่นยังเอาให้เบิ่งอยู่
ยามบ่ถือหมู่เจ้าคือบ่จ่ายหมู่ข่อยครึ่งเดียวแหน่
เขากำหนดออกมาเลย
บัดยามถือบัดจ่ายเฮาครึ่งเดียว
เขากำหนดออกมาเลยเลยตัวใดสิจ่ายเครื่องเดียวนี่จังสิ เนี่ย
นะ
อื
ก็ยังเอาให้เบิ่งแล้ว
ม
จ่ายเครื่องเดียวคือ 16กับ 19
โอ้ยจ่ายเครื่องเดียวมัน คนซื้อมันก็บ่นั่นแหม
เอาเปรียบกันเนาะ
14คือจ่ายเต็มนี่
เปรียบกัน
เนี่ย
อืม
เออ
บ่ได้การน่ะ
อ้าวพี่น้อง เอาแคนๆเลยหางเดียวซี่หนึ่งลาง ถามพ่อเมาแล้วพ่อเมาว่าพอลี่สิถือเลขข้างล่าง ถามพอลี่พอลี่ว่าข้างล่างเพิ่นมั่นใจซี่หนึ่งลางหางเดียวโคโลพี่น้อง ให้ FC โชคดีให้พอลี่โชคดีนำเด้อมื้ออื่นหนูสิมากินปลาเผา
ได้เลยครับโอ้ย
ถ้าพอลี่เลขเข้าข้างล่างมื้ออื่นหนูไปสั่งปลาเผามาเด้พ่อแต่ว่าหนูสิมาเก็บเงินนี้
ได้เลยได้เลย กินนำผู้ใดใส่นำผู้นี้
บ่แล้วเว้ากันไว้แล้ว
ยามเว้าก็หันหน้าใส่ผู้หนึ่งก็ได้
แม่นเขาบ่เขาก็กินคือเก่า
ฮะ
พอเว้ากันแล้วเด้บ่คันนี้บ่เขาก็กินคือเก่า
เออ
คันนี้เขาก็กินนี่คือเก่า
ห
เว้ากันแล้ว
เออ
นูสิ
แหม
เออ
เป็นผู้ไปซื้อ
เออได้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 
แต่ว่าหนูสิออกก่อนแต่ว่าหนูมาเก็บเงินปลายทาง
ได้เลย
ก่อนที่ไปซื้อ
เพราะว่าพอเมาแล้วยืนยันเหรอแม่นางอยู่นี่ผู้ใดสิถือเลขเรา
เนื้อมาแล้วแหม
ต้องมีผู้ถือต้องมีผู้ถือ
ก็บอกอยู่แม่ แล้วว่าพอลี่สิถือข้างล่างพอน้ำสิถือข้างบน แต่ว่าพอลี่เพิ่นก็ยืนยันแล้วว่าข้างล่าง41 41หางเดียวโคโลพี่น้องย่ำซื้อก็ซื้อกลับนำเด้อนะคะหางเดียวนะคะ
อย่ามาซื้อคือพ่อใหญ่ลีเด้อบัดนี้สิว่าหงายหลังอีก
พอลี่ซื้อเลขบ่ค่อยกลับเด้อเนาะ
ซื้อเลขบ่กลับครับ
อ้าวให้ FC โชคหมานนำกันเด้อค่ะโชคดีผู้ใดโชคดีเลขออก41ล่างมาบ้านพอลี่เด้อ FC บ้านใกล้เคียงเพิ่นสิเลี้ยงปลาเผานะคะ <laughs> ให้โชคดีนำกันทุกคนทุกคนนะคะ
ในการแท้ครับ